เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมไปเลือกใช้งานกันนะครับคันนี้เป็น Nissan ซันนี่ครับสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานได้เลยครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างดี สีสันยังเงางามครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับสวยๆราคาไม่แพงครับเปิดมาที่ 39,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาถูกๆเลยท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูก่อน เล่มเอกสารชุดโอนครบๆพิกัดดูรถอยู่นครปฐมครับอำเภอเมืองนครปฐม รถเดิมๆครับแม็กลายเดิมโรงงาน ใช้แก๊ส LPG ครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าน้ำมันครับไม่ต้องกลัวน้ำมันแพง ขี่กันแบบประหยัดประหยัดได้สบาย รูปลักษณ์ยังสวยสีสันยังสวยบอดี้เดิมๆไม่มีชนหนัก ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับมีรถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ห้องเครื่องตามนี้ครับสะอาดติดแก๊สระบบหัวฉีด คันหน้าซ้ายขวาไม่มีรอยชนนะครับสีสันเงางามรถปี 2004 ครับ ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ตามนี้ครับห้องโดยสารสะอาดนะครับทั้งเบาะหน้าเบาะหลัง สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ไปดูไปทดลองขับก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ